สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ พามาดู ด้วงมะพร้าวที่เข้าฝักไว้นะครับ เกิดปัญหาแล้วนะครับ หลังจากที่กลับต่างจังหวัดไปนะครับ ปล่อยด้วงทิ้งไว้ ที่กรุงเทพนะครับ ปรากฏว่า น้ำนะครับที่ใส่บนชั้นนะครับน้ำที่ใส่บนชั้นน้ำแห้งนะครับเพิ่งมาเติมเมื่อกี้ น้ำแห้งแล้วก็ มีมดนะครับมดขึ้นนะครับ เป็นศัตรูของด้วงที่เข้าฝักนะครับที่ อันตรายที่สุดนะครับตอนนี้เจอปัญหาแล้วนะครับ เจอปัญหานะครับด้วงของเรานะครับ ต้องรีบคัดออกนะครับ ถ้ามดเจาะเข้าไปถึงครับในรังเข้าไปกัดตัวอ่อนด้วงนะครับ ด้วงที่เราเข้าฝักไว้ก็จะเสียหายทั้งหมดครับ ตอนนี้เจอปัญหาใหญ่แล้วนะครับ กลับต่างจังหวัดหลายวันนะครับ ขาตั้ง ครับใส่ตัวที่รองน้ำนะครับ ตู้ชั้นวางนะครับน้ำแห้งนะครับมดขึ้นนะครับ มดขึ้นนะครับ มดขึ้นนะครับเลย ไม่มีใครดูให้นะครับ กลับมาถึงวันนี้โอ้ยงานเข้าเลยนะครับ ต้องมารีบคัดออกนะครับตอนนี้มดกำลัง เข้าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาคัดออกนะครับต้อง คัดมดออกให้หมดนะครับเพื่อรักษาด้วงที่ เข้าฝักไว้ให้ได้เยอะมากที่สุดครับ นี่ครับมดมันจะชอนชัยอยู่อย่างนี้ครับเราก็ ต้องหยิบคัดออกนะครับ บางทีมันเข้าไปถึงในนี่ด้วงของเราเสียหายเลยนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าตัวไหนห่อตัวหนาๆมดก็จะเข้าไม่ถึงนะครับ ถ้าตัวไหนห่อตัวเองบางๆนะครับมดเขาก็จะเจาะเข้าไปนะครับ ทำลายด้วงของเรานะได้รับความเสียหายแน่นอนนะ คือเขาจะเข้าไปกัดนะครับกินน้ำเลี้ยงนะครับ ให้ด้วงของเราที่เข้าฝักอยู่ก็จะ แห้งตายโดยทันทีนะครับ นี่ครับด้วงทั้งหมดเลยนะครับเข้าฝัก ส่วนมากก็จะเข้าอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าโดยด้านบนนะครับ เราต้องคัดดูให้ดีนะ ตัวไหนที่เข้าหนาๆหน่อยเขาก็จะรอด ส่วนตัวไหนที่เข้าบางๆครับมดก็จะเจาะถึงครับ เราต้องช่วยเขาดูครับไม่ดีครับ พ่อแม่พันธุ์ของผมตอนนี้ก็ยิ่งไม่เหลืออยู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นชุด ชุดสุดท้ายแล้วครับ ถ้าตัวนี้ไม่รอดก็ จำเป็นต้องสั่งใหม่นะ ต้องคัดดูให้ดีนะครับคัดดูให้ละเอียดนะครับ เพราะมันเข้าเยอะมากนะครับดูนะครับ ต้องคัดแยก มดออกให้ดีนะครับ ถ้าคัดออกไม่ดีมด มีอยู่ก็เขาก็จะเข้าไปทำลายด้วงของเราได้ เดี๋ยวขอตัวคัดแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวคัดเสร็จเดี๋ยว มาดูใหม่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับคัดแยกเสร็จเรียบร้อยนะครับคัดแยก มดออกถ้าไหนมดเข้าไปกัด ด้วงของเราก็จะตายนะครับ ก็ สำหรับ การเข้าฝักก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับหนึ่งกระมัง ด้วงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพามาดู นะครับ ศัตรูของเรานะครับคือมด คันไฟนะครับเข้ามากัดกินด้วง เพราะฉะนั้น ครับฝากเข้ามาได้นะครับ
พึ่งมาสีจาง
ถ้าเข้ามาแล้วก็ ด้วงของเราจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็เรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้ว ก็อย่าลืม กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ